นาวีติดกดอุดอวยว่าเลยควายตาซอตีพาก็ก็ได้ดกอุปเวสิตะนายยายเอชี่นี่ว่าน่าตาซอจะคัลล์ทรานสปอร์ตเดนิวส์อวยกวยแล้วว่าก็อุปเฮดน่ะรีล็อกน่ะตาซอก็ก็ใครอยู่ก็เพชินของภาคาซอดกเนี่ยมื้อละขอคุยนารีคีชินุ่ยบินี่เนาะตะนายรีล็อกแล้วจะโคมยอกบ้าบ้าแต่อ่าโหนาวีกระโปกกระปะนี่อ๋อ อาตากะส้อน,นี่เอาไว้หนอพาละวนาขี่ขาหนอนตัวคู่ราคานี่เต็มบ้าด้เลยทับพม่าบุกใหญ่ทวงพื้นที่ถนนเอเชหหลังถูก KNU PDF ยึดครองส่งบินรบเจาะทะลวงแต่ถูกโต้กลับเอาไว้ในตากะส้อนตัวคู่ราคาไม่แม้แลคาครา,เย,มมา,าเยเดือ,ดอ,อน,ออนบ้าน,านขาดเราถูกชีพดูเอาไว้กดเอาพูดเอาคู่ได้นี่ยตาละครานี่ดเตี้ยเปียกเงินจีจกเพื่อเป็นเกอร์วิลี่นหนอยึดแตเตี๋ยละบ้ายึดแต่เตี้เยเทตากีบตัวคู่ราคาหรอ กากีตุค่าวคู่ต่อพิาณาจิตโกลยอยู่กลอนี้เตวดาเล้วประโยชน์สื่ออย้เวทีสภาพเฮคูเกวดดาแล้วอาเซียนไฮวีหนอออกเลมือผ่านลูกคู่เตวดาอเวทีภาพีนเดอรลูกบ้าเขวิดาตาลอกหนอค่ะคอีนี้ตาลอกทีสภาพในโอเวดดาเรืเขียนอยู่ดอกพีดีเอภาพอตาเปอร์พลาอาคู่นี้เตวดาตันนี้ใญ่นี่เดอ मिथिलि ญาณวิพลินีเลเตรบะบาเตยุตะลุภิยันตินิชือคอภดากบออยู่หนอเฮตเอาละวะระมีปูเอ่อดิสอเดอร์กะออคูโทนีไปดาเอ่ออัปราหนอเลาะคอคุญติธะภาเกเคเวดาเอ่อกลิญโยอวกบาศัตนากีเตเวดาอัตตาหนีหนอเลาะกะลุดูละกะหยอตุปาพูดติธะภาหนี 啊擴車的大家可以為世的派你哦啊我我你沒了他個所口頭諾他個所你個 dollar 數沒呀的的的年一費的謝的基督教紀年諾啊我你他個所把完了吃個車啊你我把他個所地的派你的啊我把プラトウェ達的ウェ達他不鬼 ขีดซอเสืสอสองเนาะขีดซอเสืสอสอ o นี้ตาลตากนการเจรจา,า,า,าสันีอแพปุกิขีขดอสเสืสออนนี้เทวิาไประยชน์นววี่เดอเวกุยเวน่าระยวกลดใจกองทัพปรมาได้ส่งกองกําลังเสริมเข้ามายัางพื้นที่ถนนเอเชียเอเอชหนึ่งเนาะเทวดาไประยชน์สื่เชื่อควาไมด้เอาข้อสื่งที่พันนี่เฮมมาอาเข้าไปดาเอ่อสื่เลยเอาเวอวอาเซียนให้วีอเลเล อ่าก๊กเรตะกปางนี่เดี๋ยวได้แล้วก็ยอโก๋นี้ก็เนาะติ๋ยไว้น่ะเอาเวกะหม่านนี่กี่ไว้ดาตาลอกตักเลียดิเมคเลมุผัดโดอาเซียนไฮวีอะเกลนี่หนอเฮ้ละครบเลือกเตวดา KNU อะสิ่งที่ละภาพโหลด PDF อะสิ่งที่ละภาพเนี่ยเดี๋ยวอะจะ Keep พูดในภาษามณีกุ่ยไว้ดาเล่นบอยหรือบ่โคตินีลีหนอครบเลือกเอาไว้นะก็ยกปรับพูดที่ละภาพบันนี่ไว้ดาเกเลบอยาโคนี่ดา อ่าตาบาเลบากาอักเลอร์โบนี่อ่าบาตาชกอเนาะชกอตาฟุตาลีเตซีเลบานี่อ้ออืมอาตาเนี่ยดูตาคอมยอเปยอเนี่ยอเวตะนี่เวลาตาพูดเลกเลตโบอีอะพอคูลบาอะมุกลูเวกว่าติละพะตอเดอักลูจีอาตาเฮดติละพะลอมบากุ่ยเวอะคูเพอะปุกิคีฟอซอตอยาตีเวเรกรีบากุ่ยอาท่อเวตะนี่หลอ ตาก้อสอนนี Web ่บาเวกุเวงเวตัจจาอีกหนอเพตะตฺติดิโกนีโลกเทเวอากอมเยเพปุกิขีตัสสะตัสสะดีโลกปิยสุณิสุเวดาอากอบอนดิสุมิหนอเอมไอจิคิชิคุเฮตอรเวดามีปูเลอะเวกเลมมุผาโดเอช1อาเซียนไฮวีอะกเลมมุกะโปกะปาติรภาทโภบุโลเทเวดาดิตตะเดระกุออธนิวเวดา ไปยอออาา่ออคตรสืิธภาพเกเฮโควเวดากเฮนลุกอวเวดาเ้าโยท่อววอ่แล้วถ้ากูปุ่นี่เวด้านี่หรอบ้าศาตนากีเก้เวดาเลยอยู่กลออย่างไรก็ตามฝ่ายกองทัพมา่ายังไม่สามารถที่จะยึดครองพื้นที่ได้หนอมาไวได้เลยเกลียวโปโบเฮเตอร์หลอกลูผ่านดูอ่แล้วกวบ็บอ,อย,ดดยอยู่กลึงลกลึกกลึมกลึกลากลึกลึกลอกกลึกลึลึกากกลา มาเวด้าแตนเนดีบาเฮตาคอปเลอก็ย่อตู้ปาพูดที่ดพภานนี้ทอสเฮอร์อซิเวทีพานอยยู่กัวเวด้าได้สกัดกั้นและตอกโต้ทุกช่องทางก็เยี่ยมก็ย่อตู้ตาติตาว่าอู่นี่เดวดาอัซเวทรอสเฮอร์คสเฮอร์เวด้าไปหยดอึดที่ดพานเล็กเล็กบนเด่นนี่หรอเออเอาไว้นเดออยู่ต้กระสอกเวด้าจในนี่ วีบลอนี้นอเกวเวดาซูมิญาเจเตเวดาเลดถือเป็นการเปิดเกมรุกครั้งใหญ่ของกองทัพเมียนมาหลังฤดูฝนเอาไวีเวเวินดาไปย่อเตืะตาโตาเกออดูกระเตอรกับโลกระดกนอเพอตาจุลวิอาร์ล็ออาคอมยาเพ็ตาโยท้ออาเซอร์ตไคนี่ยนอแล้วผูกีนเนื้อกูกูเหอับลบลอดีบาซานนาคิดตอนนี้จติดดูเทสต์ตนตเดตบอลนี้บ้างเดตบอลนีเทเว ก็มามุกมันนอตาจิโลเทวนตาจิจานี่มีเมตาตุมีตาตละหนเดเดจยุพ um ัเดเกลลีปากูอุปิอูปอาตัวดุรามะบาสานา่งเราเวาเกลลี่ทีฟานเนเกลลี่ทฤษีตัวตากวาจาอันนี้มัตาจิจานีโลเทวนตาอืมวีบลอนนีเดเเวนตาเลยหนอเอ่อเพื่อหวังจากทวงคืนพื้นที่ให้ได้หลังจากให้เพจจนต้องถอยร่นออกไป อสูวทิว่าต,ต่อปปเลองกบันบนี่คกิเวนาตาลต้กเลตต่ออีกอโคโนุบัมนุโคไดลี่าปูกินเกือกเล่อดาบลอติพฟภาพาาลอ,ลอ,าพาอีมาสั่งมาหืกแยกีเทเวน่นอวิบลอนี่เดเจวได้เลยกองทัพมาสั่งเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงสเสบียงมาส่งตามจุดต่างๆที่เป็นฐานทหารด้วยเนาะไยอตุเนสูเวนาเฮลิคอปเตอร์เฮโจสกอร์เวตาออตาออลอบกว่าผูพติพระอุตารลอต้าลอตต่อบัตดต่อซิโก โดยแม่ทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้ได้มาร่วมบัญชาการอยู่ในพื้นที่ด้วยแหล่งข่าวกล่าวนอเจวิไดเลยไปหยอดสื่อขอนอภาคตะวันออกเฉียงใต้มอท่อ,ชอ,อเชิญหลามูุท่อปกติใหญ่เลยบากว่าใหญ่เลยก็เลยเจวิไคู่ผัดดุหนีหนอเอาเวเฮดดเพลยหลอเวด้าใตนดินตาอย่ากตะบลออีกเลอันนอกจกอักรวาลสิ่งก่อนนี่หรอ ตากโซนคุยไปได้ถึงแผ่นนี้หรออือเอาคู่นี้เด้อเหลือตะรินไข่เกท้อคิดซอฟต์ซอลีบาชนาเกปะเอ่อหน้าครูเอาเวกันยอตากโซหาเท่าบะเอาคู่ที่ตัดนี่ได้มีอยู่เอาเวด้านเหลนนี่ตากโซ่นขยับเอาคนสิคบบ่เพลนน่ะเนาะว่าเวทรานสปอร์เตอร์นิวส์มีเหลนนิวเพลนเกินบะบะเนาะเอาเวด้านแต่เวลาตากินนี่เกียรตินักกูกีฟซอฟต์ซอลีบาชนาเกดเอาเวป๊อปพูลดาไทตัดจะใหญ่อีกหรอ โลเยกัสนาคินดายาอะบอทียะวะกวยโลนะเผตตมีญะสิกอลคอปโลเลกวยโลนะเผตตมีญะโตเดยะฮีนี้โลเฮ็ดเตเปียกูดีตโกเตตพะอะสิกอนีโลอะเวเมกโดกะประโยชน์นอเอ่ออะตาฟุตังเรตบล็อกดอเลอะเวกเฮดุสูเวดะ นอลอาเซียนแฮงกวีอะกลเมปาดุตบอยาพอคูตบล็อกดอนี่หลอบาซันนะกิดออะตันนี้จะเคนักกันหน้ากว่าที่เตียมาก่อนนี้นอลอูปีอูเปียวซอดโตลามาบาซันนะกิดอกับตบลาพาเกงที่ข้างนี้เกกลีตะสีตะบ้าบาโคอะตันนี้ตะเก๊าะปะทอตุอู้บ้ากะดอนี้ลอลอนี่หลออะเวมีบัดทรานสปอร์ตเดนิวส์อากังซอนอลทีนี่ปะปลาดุที่ยาติโกตีตะพะเจเจอยู่หลอดบือ